สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ AIS Telewiz สาขาถนนหน้าเมืองนะคะ มีแคมเปญดีๆ มานำเสนอ รุ่น OPPO A58 ใช้ 10 Point AIS แลกรับส่วนลดไปเลย วันนี้นะคะ ลูกค้าที่มี AIS Point เพียง 10 Point นะคะ สามารถนำมาแลกนะคะ เป็นส่วนลดค่าเครื่อง ลดไปเลยนะคะ จากราคาเต็ม 5,999 บาท ลดไปเลย 600 บาท เหลือเพียง 5,399 บาทนะคะ สามารถใช้สิทธิ์ได้เลยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึง 15 มกราคม พศ 2567 ค่ะ